นอนเหรอลูกนอนเหรอวันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งของเฉาก๊วยนะคะมานอนฟังข่าวนะคะ พ่อเขาเปิดข่าวให้ครับนะคะ ให้ผมครับผมก็มานอนฟังข่าว ไม่ฟังข่าวก็ฟังเพลงนะคะนี่เป็นหน้าที่อีกอย่างหนึ่งในการฟัง แล้วก็นอนอยู่บนนี้แหละค่ะนอนบนนี้แล้วครับ ค่ะ ผมเช้านี้ผมตื่นมาภารกิจของผม คือการนอนฟังข่าว โทรทัศน์ ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นี่ก็ ผมก็นอนก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะ นอนก่อนนอนก่อนนะดูชีวิตของเฉาก๊วยนะคะ พี่ชายก็ ระ ตื่นแล้วนะคะวิ่งอยู่นะคะตั้งที่วิ่งกันคนละมุมนะคะเป็นอะไรอะคันมากเลยจ๊ะ เฮ้ ลูกเทวดาของพ่อเนี่ย ลูกเทวดาของพ่อเนี่ยคันมากเหรอ นอนไม่อิ่มหรือไงนะคะวันนี้นอนไม่อิ่ม ไม่อิ่มนะคะ อ่านะคะ เขารู้เรื่องหมดเลยนะคะเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะคะเขาจะอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะ ค่ะหน้าที่ของเขานะคะ ก็ เล่นแล้วก็นั่นก็จะรอกินข้าวนะคะเดี๋ยวจะ เราจะแนะนำภารกิจแต่ละวันของเฉาก๊วยกับหมั่นโถนะคะ นี่ว่าวันวันหนึ่งน่ะเขาทำอะไรแล้วเขาก็เป็นหมาที่ ชอบฟังเพลงนะคะเปิดเพลงแล้วฟังข่าวเขาจะนอนฟังอยู่ตรงนี้แหละค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะนอนหลายมุมนะคะไม่มุมก็ขึ้นที่สูงเดี๋ยวดูนะคะ น้อง หมั่นโถนะคะ นั่งจะอยู่อีกมุมนึงค่ะหมั่นโถนี่ค่ะ อันนี้เป็นพี่ชายเป็นพี่ชายนะ หมั่นโถก็เป็นพี่ชายเนี่ยจะนั่งเฝ้าพ่อเขาเนี่ยพ่อออกมาเมื่อไหร่ก็ รอกินขนมน่ะหน้าที่แต่ละวันของเขาคือนั่งรอพ่อ นะนั่งรอพ่อแล้วก็รอกินข้าว บางวันก็น้ำลายไหลเลยนะเราก็จะเอาภารกิจแต่ละวันของน้องหมานะน้องหมาคือลูกชายเทวดานะ มันโถกับเฉาก๊วยลูกชายเทวดาของพ่อนี่ นะครับลูกชายเทวดาของพ่อครับนี่นะคะ นี่อะไรนี้ใครเขาจะอยู่กันคนละมุมไม่งั้นเขาก็ทะเลาะกันนะ นี่ลูกชายเทวดา อ่าเนี่ยทำไมถึงต้องผูกแบบนี้เพราะว่า ลูกชายเทวดาเนี่ยเขาชอบเอา เอานิ้วสร้อยออกนะเอาเนี่ยนิ้วสร้อยเนี่ยเขาก็เลยต้องสร้อยสังวานให้เขาเนี่ยรอกินขนมนี่ค่ะเนี่ยรอมาหน้าประตูเนี่ยเนี่ยพ่อเขาออกมาแล้ว เมื่อเมื่อไหร่เขาก็จะรอกินนี่คือลูกเทวดาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาได้ยินเสียงพ่อเขานะเนี่ยเนี่ยลูกชายเทวดามีสองตัวเนี่ยต้องเอ้ยสองคนครับสองคนนะครับ ลูกเทวดาของพ่อครับมีสองคนค่ะสองคนครับลูกจะนอนยังไม่ตื่นนะคะ นี่นะมีดมีดมีด นู่นก็นอนนะคะอยู่คนละมุมกันเลยนะคะก็วันนี้ก็เอาคลิปดีๆของเอ่อลูกชายเทวดามัน เอ่อเฉาก๊วยกับหมันโถนะคะมาให้ท่านผู้ชมเขาเนี่ยเขาชอบให้ถ่ายแบบนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามผมด้วยนะคะผมเพิ่งเป็น เพิ่งทำช่องตัวเองใหม่ๆครับเปิดให้ผมด้วยนะครับผม อยากมีเพื่อนครับผม เฉาก๊วยกับมันโถอยากมีเพื่อนค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอืม สวัสดีครับ นอนเหรอลูกนอนเหรอวันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งของเฉาก๊วยนะคะมานอนฟังข่าวนะคะ พ่อเขาเปิดข่าวให้ครับนะคะ ให้ผมครับผมก็มานอนฟังข่าว ไม่ฟังข่าวก็ฟังเพลงนะคะนี่เป็นหน้าที่อีกอย่างหนึ่งในการฟัง แล้วก็นอนอยู่บนนี้แหละค่ะนอนบนนี้แล้วครับ ค่ะ ผมเช้านี้ผมตื่นมาภารกิจของผม คือการนอนฟังข่าว โทรทัศน์ ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นี่ก็ ผมก็นอนก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะ นอนก่อนนอนก่อนนะดูชีวิตของเฉาก๊วยนะคะ พี่ชายก็ ระ ตื่นแล้วนะคะวิ่งอยู่นะคะตั้งที่วิ่งกันคนละมุมนะคะเป็นอะไรอะคันมากเลยจ๊ะ เฮ้ ลูกเทวดาของพ่อเนี่ย ลูกเทวดาของพ่อเนี่ยคันมากเหรอ นอนไม่อิ่มหรือไงนะคะวันนี้นอนไม่อิ่ม ไม่อิ่มนะคะ อ่านะคะ เขารู้เรื่องหมดเลยนะคะเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะคะเขาจะอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะ ค่ะหน้าที่ของเขานะคะ ก็ เล่นแล้วก็นั่นก็จะรอกินข้าวนะคะเดี๋ยวจะ เราจะแนะนำภารกิจแต่ละวันของเฉาก๊วยกับหมั่นโถนะคะ นี่ว่าวันวันหนึ่งน่ะเขาทำอะไรแล้วเขาก็เป็นหมาที่ ชอบฟังเพลงนะคะเปิดเพลงแล้วฟังข่าวเขาจะนอนฟังอยู่ตรงนี้แหละค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะนอนหลายมุมนะคะไม่มุมก็ขึ้นที่สูงเดี๋ยวดูนะคะ น้อง หมั่นโถนะคะ นั่งจะอยู่อีกมุมนึงค่ะหมั่นโถนี่ค่ะ อันนี้เป็นพี่ชายเป็นพี่ชายนะ หมั่นโถก็เป็นพี่ชายเนี่ยจะนั่งเฝ้าพ่อเขาน่ะพ่อ ออกมาเมื่อไหร่ก็ รอกินขนมน่ะหน้าที่แต่ละวันของเขาคือนั่งรอพ่อ นะนั่งรอพ่อแล้วก็รอกินข้าว บางวันก็น้ำลายไหลเลยน่ะเราก็จะเอาภารกิจแต่ละวันของน้องหมานะน้องหมาคือลูกชายเทวดานะ มันโถกับเฉาก๊วยลูกชายเทวดาของพ่อนี่ นะครับลูกชายเทวดาของพ่อครับนี่นะคะ นี่อย่างนี้ใครเขาจะอยู่กันคนละมุมไม่งั้นเขาก็ทะเลาะกันนะ นี่ลูกชายเทวดา อ่าเนี่ยทำไมถึงต้องผูกแบบนี้เพราะว่า ลูกชายเทวดาเนี่ยเขาชอบเอา เอานิ้วสร้อยออกนะเอาเนี่ยนิ้วสร้อยเนี่ยเขาก็เลยต้องสร้อยสังวานให้เขาเนี่ยรอกินขนมนี่ค่ะเนี่ยรอมาหน้าประตูเนี่ยเนี่ยพ่อเขาออกมาแล้ว เมื่อเมื่อไหร่เขาก็จะรอกินนี่คือลูกเทวดาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาได้ยินเสียงพ่อเขานะเนี่ยเนี่ยลูกชายเทวดามีสองตัวเนี่ยต้องเอ้ยสองคนครับสองคนนะครับ ลูกเทวดาของพ่อครับมีสองคนค่ะสองคนครับลูกจะนอนยังไม่ตื่นนะคะ นี่นะมีดมีดนี่ นู่นก็นอนนะคะอยู่คนละมุมกันเลยนะคะก็วันนี้ก็เอาคลิปดีๆของเอ่อลูกชายเทวดามัน เอ่อเฉาก๊วยกับหมั่นโถนะคะมาให้ท่านผู้ชมเขาเนี่ยเขาชอบให้ถ่ายแบบนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามผมด้วยนะคะผมเพิ่งเป็น เพิ่งทำช่องตัวเองใหม่ๆครับเปิดให้ผมด้วยนะครับผม อยากมีเพื่อนครับผม เฉาก๊วยกับมันโถอยากมีเพื่อนค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอืม สวัสดีครับ
ช่วงนี้ขออ่านข้อความคุณผู้ชมสักข้อความหนึ่งนะช่วงสองได้ดูจนจบค่ะต้องเอาโทรศัพท์วางไว้